วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง สมรรถนะของนักวิชาชีพบัญชีในยุคดิจิทัล เพื่อพัฒนาคุณภาพสำนักงานบัญชีในจังหวัดร้อยเอ็ด จัดทำโดยนางสาวพรนภา แก่นอากาศ และนางสาวอาภาพร ชยางคบุตรค่ะ หนึ่ง ความสำคัญและความเป็นมา ในยุคแห่งความทันสมัยที่มีการนำเครื่องมือหรือบริการต่างๆ ที่สามารถอำนวยความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ได้นั้น มักจะเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหรือมนุษย์ใหม่ยุคใหม่มีความต้องการกัน เนื่องจากสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวช่วยเพิ่มความสะดวกสบายลดขั้นตอนความยุ่งยากในการดำเนินงาน การใช้ชีวิตประจำวัน ธุรกิจแหล่งให้บริการจากภายนอกก็เช่นกัน เป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนำมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจภายในองค์กร ทักษะที่ควรมีในด้านวิชาชีพบัญชีคือ ทักษะความรู้ในวิชาชีพบัญชี จรรยาบรรณ ทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพบัญชี และประสบการณ์การทำงาน ดังนั้นผู้วิจัยจึงสนใจศึกษาสมรรถนะนักบัญชีดิจิทัล เพิ่มคุณภาพสำนักงานบัญชี เพื่อเป็นแนวทางกับสำนักงานบัญชีได้นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สำนักงานบัญชีและสังคม สอง วัตถุประสงค์ สองจุดหนึ่ง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถนะของนักวิชาชีพบัญชีในยุคดิจิทัลได้แก่ ความสามารถในการใช้โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจ ทักษะการค้นหาข้อมูลทางบัญชีและภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ทักษะการสื่อสารของข้อมูลทางการเงินและบัญชี ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทางการบัญชี ความเข้าใจเครื่องมือดิจิทัลในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางบัญชี ความรู้ด้านวิชาชีพบัญชี จรรยาบรรณและทัศนคติ และประสบการณ์กับคุณภาพสำนักงานบัญชีในด้านความถูกต้อง ความรวดเร็ว ความประหยัด การบรรลุเป้าหมาย และการประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี สองจุดสอง เพื่อศึกษาผลกระทบระหว่างสมรรถนะนักบัญชีในยุคดิจิทัล ได้แก่ โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจ ทักษะการค้นหาข้อมูลทางบัญชีและภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ทักษะการสื่อสารข้อมูลการเงินและบัญชี ความคิดเห็น ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทางการบัญชี ความเข้าใจเครื่องมือดิจิทัลในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางบัญชี ความรู้ด้านวิชาชีพบัญชี จรรยาบรรณและทัศนคติ และประสบการณ์กับคุณภาพสำนักงานบัญชีในด้านความถูกต้อง ความรวดเร็ว ความประหยัด การบรรลุเป้าหมายและการประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี หนึ่งจุดสาม กรอบแนวคิด การวิจัย ตัวแปรอิสระ สมรรถนะนักบัญชีในยุคดิจิทัล หนึ่ง ความสามารถในการใช้โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจ สอง ทักษะการค้นหาข้อมูลบัญชีและภาษีเกี่ยวข้องกับธุรกิจ สาม ทักษะในการสื่อสารเกี่ยวกับข้อมูลการบัญชีและ การการเงินและบัญชี สี่ ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทางการบัญชี ห้า การเข้าใจเครื่องมือดิจิทัลในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางบัญชี หก ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพบัญชี เจ็ด จรรยาบรรณและทัศนคติ แปด ประสบการณ์ในการทำงาน ตัวแปรตามคุณภาพสำนักงานบัญชี หนึ่ง ด้านความถูกต้อง สอง ด้านความรวดเร็ว สาม ด้านความประหยัด สี่ ด้านการบรรลุเป้าหมาย ห้า ด้านการประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี หนึ่งจุดสี่ สมมติฐานการวิจัย สมรรถนะของนักวิชาชีพบัญชีในยุคดิจิทัลด้านความสามารถในการใช้โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจส่งผลต่อคุณภาพสำนักงานบัญชีด้านความถูกต้อง ด้านความรวดเร็ว ด้านความประหยัด ด้านการบรรลุเป้าหมาย ด้านการประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี สมรรถนะของนักวิชาชีพบัญชียุคดิจิทัลด้านการศึก ขออภัยค่ะ ด้านทักษะการค้นหาข้อมูลทางบัญชีและภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจส่งผลต่อคุณภาพสำนักงานบัญชีด้านความถูกต้อง ด้านความรวดเร็ว ด้านความประหยัด ด้านการบรรลุเป้าหมาย ด้านการประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี เป็นต้น หนึ่งจุดห้า ขอบเขตงานวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหาในการศึกษานี้ มุ่งศึกษาสมรรถนะนักวิชาชีพบัญชีในยุคดิจิทัล ด้านความสามารถในการใช้โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจ ทักษะการค้นหาข้อมูลทางบัญชีและภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ทักษะในการสื่อสารเกี่ยวกับข้อมูลการเงินและบัญชี ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทางการบัญชี การเข้าใจเครื่องมือดิจิทัลในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางบัญชี ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพบัญชี จรรยาบรรณและทัศนคติ ประสบการณ์ในการทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพสำนักงานบัญชี ขอบเขตด้านประชากร การศึกษาครั้งนี้ผู้วิจัยจะทำการศึกษากลุ่มนักบัญชีที่ปฏิบัติงานในสำนักงานบัญชี ตัวอย่างในงานวิจัยนี้ใช้วิธีการสุ่มอย่างง่าย ได้จำนวนตัวอย่าง ยี่สิบ ราย หนึ่งจุดหก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นำหลักแนวคิดสมรรถนะนักบัญชีดิจิทัลไปช่วยเสริมสร้างความสำเร็จที่จะนำไปสู่การเป็นสำนักงานบัญชีคุณภาพ สอง เป็นแนวทางให้สำนักงานบัญชีคุณภาพพิจารณาสมรรถนะนักวิชาชีพบัญชีให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง แนวคิดและทฤษฎี หนึ่งจุดหนึ่ง คุณภาพของสำนักงานบัญชี หมายถึง ความสามารถบริการงานให้เหนือความคาดหวังของลูกค้าหรือผู้รับการบริการ การบริการต้องบริการด้วยความเต็มใจ บริการงานได้สะดวกรวดเร็วทันต่อเวลาที่กำหนดหรือก่อนถึงเวลากำหนด และรักษาระดับการบริการมาตรฐานการบริการให้เสมอต้นเสมอปลายต่อเนื่อง และพัฒนาความรู้ความสามารถตลอดเวลา โดยคุณภาพสำนักงานบัญชีสามารถจำแนกได้ สาม ประการ หนึ่ง ความถูกต้อง สอง ความรวดเร็ว สาม ความประหยัด หนึ่งจุดสอง สมรรถนะนักบัญชีดิจิทัล หมายถึง การที่นักบัญชีมีทักษะสติปัญญาความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการคิดวิเคราะห์ ปฏิบัติงานด้านวิชาชีพบัญชีได้อย่างถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด และความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการอบรมพัฒนาตนเองหาความรู้เพิ่มเติมในวิชาชีพบัญชี และความรู้ด้านอื่นที่เกี่ยวข้องตลอดเวลา ส่งผลให้การปฏิบัติงานผลงานที่ออกมานั้นบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดและมีคุณภาพ สอง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สองจุดหนึ่ง คุณภาพของสำนักงานบัญชี ความคิดเห็นในคุณภาพการปฏิบัติงานสำนักงานบัญชี การจัดการเอกสาร การติดตามการปฏิบัติงาน การจัดการทรัพยากร กระบวนการเกี่ยวข้องกับลูกค้า ข้อกำหนดทางจริยธรรม ความรับผิดชอบของผู้บริหาร อยู่ในระดับมากที่สุด เนื่องจากสำนักงานบัญชีตระหนักถึงการทำบัญชีถูกต้อง เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไป รวมถึงการปฏิบัติตามหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพการบริการของสำนักงานในประเทศไทยโดยรวม ให้ความเชื่อมั่นต่อลูกค้า ตอบสนองต่อลูกค้าอยู่ในระดับมากที่สุด สองจุดสอง สมรรถนะนักบัญชีดิจิทัล ความสามารถในการใช้โปรแกรมบัญชีและโปรแกรมทางธุรกิจ การค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ เนื้อหาบัญชี การสื่อสารเกี่ยวกับข้อมูลการเงินและบัญชี ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทางการบัญชี ความเข้าใจเครื่องมือดิจิทัลในการรักษาความปลอดภัยข้อมูลทางบัญชี ทักษะด้านวิชาชีพ ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพ ทักษะวิชาชีพ จรรยาบรรณและทัศนคติ ทักษะวิชาชีพ ประสบการณ์ในการทำงาน ล้วนเป็นองค์ประกอบผลลัพธ์ที่ดีนักบัญชียุคดิจิทัลควรมี จะส่งผลต่อการ ขออภัยค่ะ จะส่งผลต่องานที่ออกมานั้นก็จะดีมีความน่าเชื่อถือต่อนักลงทุน มีความสามารถในการดึงดูดความพอใจในผลงานที่ทำต่อลูกค้า ผู้ประกอบการที่รับบริการจากสำนักงานบัญชี และเพิ่มคุณภาพให้สำนักงานบัญชี โดยการประหยัดต้นทุน ความสามารถใน ความสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และต้องบรรลุตามเป้าหมายได้สำเร็จ ระเบียบวิธีการศึกษา หนึ่ง ประชากรและตัวอย่าง ประชากรสำหรับงานวิจัยนี้ คือนักบัญชีที่ปฏิบัติงานในสำนักงานบัญชี ตัวอย่างในงานวิจัยนี้ใช้วิธีการสุ่มอย่างง่าย ตัวอย่างจำนวน ยี่สิบ รายในการแจกแบบสอบถามและได้รับแบบสอบถามตอบกลับสมบูรณ์จำนวน ยี่สิบ ฉบับ สอง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย โดยผู้วิจัยได้ศึกษาจากตำราแนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นข้อมูลและแนวทางในการออกแบบสอบถามซึ่งมีคำถามโดยแบ่งแบบสอบถามออกเป็นสี่ตอนมีรายละเอียดดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามประกอบด้วยเพศอายุระดับการศึกษา ประสบการณ์ในการทำงาน มีลักษณะเป็นแบบตัวเลือกที่กำหนดคำตอบให้ ตอนที่สอง ข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรรถนะนักบัญชีดิจิทัล ตอนที่สาม ข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพสำนักงานบัญชี ตอนที่สี่ ข้อเสนอแนะอื่นๆ สอง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย สำหรับแบบสอบถามตอนที่สองและสาม เป็นแบบสอบถามชนิดมาตราส่วนประมาณค่าห้าระดับ มีความหมายดังนี้ ระดับห้าหมายถึงมากที่สุด ระดับสี่หมายถึงมาก ระดับสามหมายถึงปานกลาง ระดับสองหมายถึงน้อย ระดับหนึ่งหมายถึงน้อยที่สุด สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยจะดำเนินการเก็บข้อมูลจากแบบสอบถามและเอกสารต่างต่าง โดยข้อมูลและแหล่งที่ใช้ในการศึกษาประกอบด้วยสองส่วน คือ หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลจากแบบสอบถาม สอง ข้อมูลทุติยภูมิ โดยการศึกษาจากสมรรถนะนักบัญชีในยุคดิจิทัล เพื่อพัฒนาคุณภาพสำนักงานบัญชี ตำราแนวคิดที่เกี่ยวข้อง